อ่ะ กล้องพร้อมแล้ว ไม่พร้อม ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่องเลดมอน9ทรงตอนนี้ก็ มีแขกรับเชิญนะทักทายคนอื่นหน่อยสิ
ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชม
ท่านเขาเจ้านะครับ เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery ภาค 2 นะครับ เดี๋ยว
คุณก้าวครับหันกล้องให้ผมดูหน่อยครับผมไม่เห็นครับว่าคุณเล่นยังไงครับ
นี่เลยนี่เลยนี่เราเล่นอย่างนี้เลย นะ เดี๋ยวจะเล่นนะ ตอนนี้
นี่
คุณเขาเจ้าทำอะไรอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะชวนคุณเล่น
อ๋อนั่งดูไลฟ์สดครับไลฟ์สด
เดี๋ยวถ้าคุณดูเสร็จเดี๋ยวคุณมาเล่นกับผมด้วย
ไลฟ์ สดครับ
เพราะเดี๋ยวคราวหน้าจะอัพโหลดคลิปเลดไอไม่ใช่ดีเลดอะไรนะแบ็คฮอค นะ อันนี้อัพโหลด Murder Mystery ภาค 2 ก่อน นะ ภาคแรกหายไปไหนก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะหานมช็อกโกแลตกินแล้วกัน นี่เงียบ เงียบ เงียบ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โหลดแล้ว อ่ะฮะ ตอนนี้ผมได้เป็น Innocent What Innocent บ่อยมาก
แฟดซอมบี้ครับ
อ๋อ คุณเล่นอีกเกมนึง ผมเล่น Roblox คุณเล่น Flat Zombie เอาจริงๆนะ Murder Mystery ภาค 2 มันไม่ค่อยเหมือน Among Us อะ ถึงแม้มันจะมีฆาตกรหรือ Imposter อะ แต่มันไม่มี report คือมันจะให้แบบ
เดี๋ยวมันมีตำรวจ
มันจะมีตำรวจแต่ Among Us ไม่มีตำรวจ คือ เอ้ย ไอเกตไอเกตไอเกต เกตเกตคือฆาตกร โอ้ยังดีที่มันไม่ได้ skill ปานะเนี่ย เอ้ย คุณผู้หญิงใส่ อ๋อ เอ้ย จบเลย กูจบเลย คุณเขาเจ้า กูจบเลย จบเลย อะไรกันครับเนี่ย
ตาต้าโทรในกลุ่มมา ตาต้าโทรในกลุ่ม
ได้ ถ้างั้นเดี๋ยว ไปหาในกลุ่มเลย โอเคนะครับ มันจะเกิดเรื่องนิดนึงนะครับ ตอนนี้มีคน ขอเข้าในกลุ่มนะครับ มาเลยครับ ตอนนี้คืออัปโหลดคลิปอยู่นะครับ คุณตาต้า
โอเคแอลลงคลิปอยู่แล้วฮะ
นี่ เปิดกล้องอยู่ เปิดกล้องอยู่
ใช่ถ้าลงคลิปเดี๋ยวเป็นบุ๊กส่วนตัว ได้แค่ไหน
ฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะบอกอย่างนึงนะครับ มีคนติดตามผม 15 คนแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยที่แบบ ช่องผมเอาจริงๆนะ ล้างมาประมาณ เดือนนึงแล้วล่ะ
ทำอะไรอยู่
เอาจริงๆนะช่องผมอะล้างมาเดือนนึงแล้วล่ะ
ไปทำ อยู่ไง
แต่ตอนนี้ไม่ล้างแล้วครับ ผมอัปโหลดคลิปแล้ว นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเทคโนโลยีเริ่มดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ไม่ต้องใช้ ยอดซับนะครับ แต่ก็ฟันธงเลยว่าผม ทำให้เริ่มดีขึ้น อ๋อ
แต่คอมมันกดยากนะ
ไอ้เพื่อน จะเข้าไปทำไม โอ้เพื่อน อ๋อ เดี๋ยว หน้าจอดับ แสดงว่าโดนฆ่าแล้ว เอาจริงๆ แมป Murder Mystery เป็น แมปที่ไม่ค่อยดีนะ ถึงแม้คนเล่นเยอะแต่แมปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะ dislike เกือบจะถึงไลค์เลยก็ได้ เพราะว่าคือถ้าเราตายตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ เราต้องมานั่งดูเพื่อน นะ แล้วมันจะเสียเวลาอีก เพราะฉะนั้นก็จะรีบหน่อย นะ โอเคเลือกแมปผมจะเอา สถานีตำรวจนะครับ เพื่อนคนหนึ่งเอาบ้าน โอ้เอาบ้านเยอะกว่า ต้องเอาสถานีตำรวจ เฮ้ย สถานีตำรวจมี FBI อ่ะ FBI ไอ้ FBI อันนั้นอ่ะ ไอ้ FBI เปิดประตูอ่ะ เอ้ย ได้เป็นฆาตกรครับ ได้เป็นฆาตกร ได้เป็นฆาตกรคือเราต้องพาเพื่อนไปในที่ลับๆ แล้วเราก็จะต้องรีบออกมาเพื่อไม่ให้ใครสงสัยว่าทำไมเราเข้าไปแล้วเขาไปตายด้วย นะครับ โอเค เราจะให้เขาอยู่คนเดียวนะครับ คือเราต้องพูดง่ายๆคือ ถ้าคนไหนอยู่คนเดียวคือ จับฆ่าหมดครับ ไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ ตายครับ ตายครับ หนีครับ หนี ตอนนี้หนีครับ โอเคครับ อ๋อ ไม่มีใครแฮะ อ๋อ เพื่อนเดินมันไปก่อน เฮ้ ตามเพื่อนไป เฮ้ เอาไม่ตามไปเหรอ เดี๋ยวเราจะตามผู้หญิงคนนั้นไป นะครับ
ทำไมฆาตกรไม่ทำงานเลยนะ
นี่เนี่ย ไปแล้ว เอ้ย มันรู้ มันรู้ มันรู้
หนีแล้วหนีแล้วเร็ว
มันรู้ เหมือนมันรู้เว้ยเฮ้ย
หนีแล้ว
นี่เหมือนมันรู้
รีบหนีแล้วตอนนี้
เหมือนมันรู้
ผู้หญิงคนหนึ่งโดนฆ่าไปแล้วรีบหนีแล้ว
เหมือนมันรู้ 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 มันรู้เหรอฮะ รู้เหรอ รู้มากเหรอ เอาไอ้เกตไอ้เกตรู้มากเหรอ
ฆาตกรเดินตามมาแล้วรีบหนี
รู้มากเหรอ รู้มากเหรอ
ใช่
ตายไปซะ เอาอีกคนนึงหายไปไหน ตายกันหมดแล้วนะเฮ้ย เราต้อง ทำไม่ได้เพราะตอนนี้เหลือแค่นาทีเดียวแล้ว ตายซะ เย้ วู้ ผมเป็นฆาตกรฮะ ครั้งแรกที่เป็นฆาตกรแล้วได้นะเนี่ย ตอนนี้เลเวล21แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน โทรใหม่อีกดิ โทรใหม่ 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 นะครับ เมื่อกี้
เรียบร้อย
เกิดเหตุขัดข้องนิดนึง ผมก็เลยสายหลุด
โอเค
ไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร
คุณกำลังพูดกับใครอยู่เนี่ย
อ๋อ ก็กำลังพูดกับพวกคุณนี่แหละ เอ๊ะ จะตามมาทำไมเนี่ย
งั้นเหรอ
อย่าตามมาไอ้นี่ โอเค มันจะได้เป็นอะไร ได้เป็นอะไร
คุณตาต้า อะไร
เดี๋ยวก่อน โอ้โห
ต้าทำอะไรอยู่
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าอะไร
ทำอะไรอยู่นอน
ผมรู้แล้วว่าจะทำไงถึงจะหนีจากไอ้ฆาตกรได้
นอนทำอะไรอยู่
ดูนะครับ เห็นหมวกนี้ใช่ไหมฮะ มันจะเด่นชัด เพราะฉะนั้นไปตรงน้ำนี่ครับ โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยครับ ดู เนี่ย มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ คุณต้องดูดีๆ นะ คุณต้องดู มันไม่เห็นอะไรเลย ตัวผมอยู่ในนี้เนี่ยไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย
ในหมวกเป็นยังไงครับขอดูหมวกหน่อยครับ
หมวกเป็นหมวกไทยครับ คืออันนี้ผมไม่ได้ เติมเกมอะไรสักอย่างเลยนะ นี่ คือแต่ก่อนอะ
มาในน้ำเร็ว
หลบในน้ำแป๊บ หลบในน้ำ เออเฮ้อ ซ่อนหมวกไว้ น้ำมันจะซ่อนหมวกได้ครับ ทำให้พวกฆาตกรอะ คือถ้าแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ แต่ถ้า
นี่ เจ้าชื่ออะไรกัน
จู่ๆก็ เอามีดมาใช่ไหม
ไง
ตาย นะครับ
มาว่าเตรียมตัวจะจ่าย
เอาจริงๆนะครับ
ค่าไฟ ราคาหมื่นล้าน
เอาจริงๆนะครับเดี๋ยว เอาจริงๆนะ มันดูน่าเบื่อมากเลยนะ ถ้าอยู่นิ่งๆเนี่ย ไปล่อให้ฆาตกรมาฆ่าดีกว่า อ๋อ นี่ห้องเยือกแข็ง
ไอเอ็นไฟ
ไป
ฉันอยากจะร้องไห้
ร้องเพลงอะไรของคุณเนี่ย อะไรเนี่ย Enter Machine
<laughs> ผมก็แต่งเพลงมามั่วๆ
Activate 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 อ่ะ โอ้ อู้ อ๋อ มันเป็น Enter Machine แล้วไอ้ฆาตกรหายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นฆาตกรเลย เดี๋ยว อะไรข้างบนเนี่ย อ๋อ เป็นแผนที่แบบตลับเมตร ไม่ใช่แผนที่ดิ แผนผังก่อสร้าง อันนี้ก็ เป็นมีดตัวตลก อ๋อ โอเค มีดตัวตลก นะครับ
ไม่
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ อุ้ย เฮ้ย มันปลา มันปลา เฮ้ย
โอ้แหมน้อยข้าวหัวร้อนลุกเก้าอี้หนีไปแล้ว เก้าคุณจะไปไหนน่ะ
เอ๊ะ ขอจบคลิปแค่นี้ละกันนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ